วันนี้เป็นบทความใหม่นะครับ เขาใช้ชื่อว่า Energy Standard for Data Centers นะครับ เป็นมาตรฐานด้านพลังงานสำหรับอาคาร Data Center นะครับ ก็คือมาตรฐานของมาตรฐาน ASHRAE เบอร์ 90.4 นะครับ อันนี้เป็นบทความของบทความใน ASHRAE Journal นะครับ ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ กุมภาพันธ์ 2023 ผู้เขียนมี 3 คนนะครับ มีเทอร์รี่ มีโรเบิร์ต มีโจเซฟนะครับ สองคนแรกนี่เป็นสมาชิก ASHRAE นะครับ คนที่ 3 นี่ไม่ใช่นะครับ เทอร์รี่ โรเจอร์ส เป็น Vice President นะครับ แล้วก็เป็น National Leader อันนี้ไม่รู้ตำแหน่งอะไรนะ อาจจะเป็นตำแหน่งภายในบริษัทเขานะครับ อยู่ที่บริษัท JLL Commissioning and Building Analytics นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Jones Lang LaSalle นะครับ อยู่ที่เมืองคองคอร์ด อันนี้น่าจะเป็น North Carolina นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ Robert McFarlane อันนี้เป็น principal นะครับ น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นประธานอะไรเงี้ยนะ principal ถ้าเป็นโรงเรียนมันคือครูใหญ่ใช่ไหม อันนี้อยู่ที่บริษัทนี้เนาะ Shane Milsom Shane Milsom วิล อันนี้อ่านวิลหรือวิลกี้ก็ไม่รู้ LLC นะครับ อยู่นิวยอร์ก Joseph Prisco อันนี้เป็น Senior Technical Staff Member อันนี้อยู่ IBM นะครับ Rochester Minnesota นะครับ อันนี้เดี๋ยวแวบไปดูแผนที่นิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละเมืองมันอยู่ตรงไหนของอเมริกาบ้างนะ North Carolina ใช่ไหมนิวยอร์กแล้วก็มินนิโซตานะครับ อันนี้ดูความรู้รอบตัวนิดนึงก็มีอะไรบ้างนะ North Carolina ก็อยู่ฝั่งตะวันออกอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ North Carolina เนาะ นิวยอร์กก็อยู่ขวาบนตรงนี้นะครับ ผมเลื่อนมาตรงกลางรูปนะ มินนิโซตาอยู่โทษ North Carolina อยู่ฝั่งตะวันออกค่อนข้างจะกลางๆประเทศหน่อย นิวยอร์กก็เป็นขวาค่อนบนนะเป็น East Coast ทั้งคู่ ส่วนมินนิโซตานี่จะอยู่ตรงนี้ นะครับ รัฐมินนิโซตาก็อยู่ทางบนกลางนะครับ อยู่ จะชิดทางแคนาดาข้างบนนะครับ อยู่ติด ทะเลสาบทั้ง 5 เนาะ โอเคนะมินนิโซตาเมืองหลวงก็เป็นมินนิแอโพลิสก็หนาวหนาวหน่อยนะครับ อันนี้จะได้รู้ว่า ใครอยู่ตรงไหนบ้างนะ เป็นความรู้รอบตัวนะครับ อันนี้จะเกริ่นนำนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นการอ่านบทความจาก ASHRAE Journal นะครับ เป็นกิจกรรม ทางวิชาการนะครับของ ศิลปากร University Student Branch นะครับ เราก็จะอ่านอันนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็บันทึกเอาไว้ จุดประสงค์ก็คือเพื่อ อัปเดตความรู้ด้าน HVAC System นะครับ แล้วก็ด้านอาคารนะครับ ซึ่งเป็นงานหลักของ ASHRAE นะครับ อันที่สองก็คือฝึกภาษานั่นแหละนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษนะครับ มาดูเกริ่นนำก่อนนะครับ ว่าเขาจะเขียนอะไรบ้างนะในบทความนี้นะครับASHRAE 90.4 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคณะทำงานเขาอะนะ จะตีพิมพ์นะครับ เวอร์ชันที่อัปเดตนะครับของ Standard 90.4 นะครับ เขาใช้ชื่อว่าเป็น Energy Standard for Data Center นะครับ ก็เป็นมาตรฐานด้านพลังงานสำหรับอาคาร Data Center นะอาคารประมวลผลข้อมูลนะครับ ในยุคนี้ก็ทุกคนใช้ มือถือใช้อินเทอร์เน็ตกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับงั้นข้อมูลที่วิ่งผ่านส่งไปส่งมาเนี่ย ก็ต้องมีตัวกลางในการรับส่งข้อมูลก็คือ ตัวนี้นะครับ Data Center ในปี เขาจะตีพิมพ์ 90.4 เนี่ยเวอร์ชันอัปเดตในปีนี้นะครับ แต่ว่าชื่อมันก็จะเป็น ANSI ASHRAE Standard 90.4 เวอร์ชัน 2022 นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่ออกโดย 2 องค์กรร่วมกันนะ อันนึงคือ ASHRAE นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นANSI ครับ American National Standard for Industry หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นมาตรฐานของอเมริกันนะครับ มาตรฐานนี้นะครับ ก็จะถูกควบรวมนะ incorporated into นะครับ ก็จะถูกควบรวมเข้าไปใน Standard 90.1 ด้วย ในฐานะที่เป็น alternate compliance path นะครับ ก็จะเป็น เหมือนเป็นวิธีทางเลือกอะนะครับ เป็นวิธีทางเลือกที่จะ comply หรือว่า สอดคล้องกับ Standard 90.1 Standard 90.1 เนี่ยมันจะเป็น Standard ที่เกี่ยวข้องกับ ประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำนะครับของอาคาร ประเภทต่างๆนะครับ อันนี้ในนั้นเนี่ยมันก็จะมี เหมือนมีเกณฑ์นะครับว่า ถ้าเกิดจะผ่านตามมาตรฐาน 90.1 เนี่ย แต่ละระบบของอาคารเนี่ยจะต้อง มีประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะดูทั้ง ไอตัว 90.1 เนี่ยเขาก็จะดูทั้งพวก กรอบอาคารระบบปรับอากาศอุปกรณ์สำนักงาน ไฟฟ้าแสงสว่างอะไรพวกนี้นะครับว่า มันจะต้องใช้พลังงาน อย่างมีประสิทธิภาพและสูงกว่าค่าขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้นะครับ แล้วเขาก็ คือไอ้ standard 90.1 ก็ ไอ้ 90.4 เนี่ยก็จะเหมือนกับถูกควบรวมหรือถูกอ้างอิงอยู่ใน 90.1 ด้วย ในฐานะที่เป็น เส้นทางในการที่จะบอกว่า ผ่านหรือเป็นไปตาม 90.1 ไหมนะครับแต่ว่าเป็นเส้นทางทางเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสำคัญสำหรับทุกคนนะครับ ที่จะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับ Data Center นะครับเกี่ยวข้องกับการออกแบบ Data Center ก็สำคัญนะเพราะว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบ Data Center เนี่ยจะต้องมีความ คุ้นเคยนะครับกับ Standard 90.4 ที่กำลังจะออกนะครับ Not to be familiar with นี่ก็คือต้องคุ้นเคยนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับ ไอ้ Standard 90.4 นี่มันคืออะไรนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ How did it come about ครับก็สังเกตคำนี้ด้วยนะ come about มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วเราจะใช้งานมันยังไงนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นบทความนี้เนี่ยเขาก็จั่วหัวว่าเขาจะพูดถึง 90.4 เวอร์ชัน2022 นะครับ ว่าใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบ Data Center จะต้องรู้จักมันนะครับ ก็คือจะต้องรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วจะใช้งานมันยังไงนะครับ